มาแล้ว
เนี่ย
แดงยักษ์
ดอกเดียว
ต้องปั้วรถ
พอหมูหนึ่ง แจ่มๆเลยค่ะ วันน่ะโอ้ พอให้เพิ่งไข่จ้ะ
ขาอวบๆเลย
โอ้
ใหญ่ๆ
ขาอยู่ใส่แล้วค่ะโอ้
ไข่
โอ้ เก็บกันเลยค่ะ เห็ดผึ้งดำเด้อจ้ะ เนื้อนิ่ม ตัดขาไปนี่
จุดยอด
สัมผัสได้เลยค่ะ ท้องเพิ่นจะออกขาวๆเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันในป่าในดอยเหมือนเดิมครับที่ทำงาน
มาเก็บเห็ดกับซานิบาโรเดอร์ค่ะพี่น้องสารพาลุยลุยทุ่งไม้ค่ะพาขึ้นดอยเก็บเห็ดคือเก่าน้องมื้อนี้นะ
แม่นครับออฟฟิศประจำตัว
<laughs> มื้อนี้เริ่มมีแดดเนาะ ฝนเริ่มหยุดค่ะแต่กับบ่แน่อาจสิตกลงมาอีกเฮากับบ่ฮู้ใจเพิ่นเนาะเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกค่ะแต่ว่าตอนนี้บ่ขอฝนแล้วเนาะขอแดดค่ะ
ข้อแดดข้อเห็ด
<laughs> ถ้าแดดมาจัก 2-3 มื้อเอานี่ ดินเพิ่งค่ะพี่น้องบ่แน่เนาะเห็ดเพิ่งอาจจะเป็นลายต่อไปค่ะเอ้ามื้อนี้ก็ไปเก็บเห็ดนำกันคือเก่าเนาะ กับสามีบรถจ้าพิกัดจะเชียงคำพะเยาค่ะพี่น้อง ไปเดินทางไปนำกันค่ะ
ลุยเลย
ออกแดงที่เก่าเด้อจะเห็ดทางมื้อนี้ก็ได้ กำลังจุ่ม
ยังหนีบุพ้นเนาะ
เออมีแต่เห็ดนี่แหละอู้ขา อ้วนดีครับ พอละโง่ค่ะ กำลังจุ่มสวยๆเลย ออกจากไข่ใหม่ๆ พอหลายๆของเนาะ ก็แดงค่ะ สวยๆเลย
เอามาละ
มีใส่ขา
นะเริ่มเห็นเป็น
เห็ดกอนี่เดี๋ยวสนิสิอธิบายเนาะว่ารถ
หมู่สองหมู่สาม
ถ้าเพิ่นเฮาเก็บสดๆนี่แดงงามค่ะ แต่ว่าถ้าเฮาลวกไปแล้วสุกแล้วเนาะ
ไม่ต้องห่วง
เพิ่นจะสีกำเด้อจะออกดำๆออกคำๆเนาะค่ะเป็นปกติ
จะกลายเป็น สาวแหล่
ของเพิ่น <laughs> เก็บใหม่ๆงามกำลังจีหน่อยๆเลยเนาะ กำลังขึ้นกับไปจ้ะ
มันหน่อยแล้วดีเลย สดคำหนึ่งพอดีเลย
ยังห่างๆอยู่ดอกเนาะ ท่านออกเป็นมุ่งใหญ่ค่ะ
อย่างที่ข้อน้องมัน
อึ๊บ นี่ที่ดิน
เห็ดแอบเกิด
โอ้ค่ะ จูบน้อยๆ โอ้โหงามเลยนะ
จูม
นี่ขา ไข่นกเหลืองจ้ะ
สองไข่
ไข่ไหล
ไข่ไหล วิวดอยสูงแน่เนาะ
สีเห็ดเลยเนาะ แดงซ้ำแดงเลือดค่ะ พออีกสองจุ่มค่ะโอ้ ภาษีเพิ่นมาสนเนาะ ว่าเป็นแดงกอเด้อค่ะสีออกสมๆ พอหมูหนึ่งแจ่มๆเลยค่ะ อ้วนนะโอ้ ขาอยู่อย่างเดียวอ้วนดีค่ะ
โอ้ยลงเนี่ย เงินก็เนาะ ตลาดตลาดทั้งหมดเท่านั้น
หาขาก่อนเนอะโอ้โห เอา โอ้หุ่นขาเรา อ้วนแห้งค่ะ อยู่ทางล่างอีกสองตัวจ้ะ เอาลงก่อนนะ น่ะอยู่ในไหน
สองสองสอง
บุญอ่ะอุ้้ย
โอ
ขาเลย ได้ว่า อึดบังเกิดคักเนาะ น่ะ ง่าย
ขาบนใหญ่นะออกบ่ได้
ติดขาจ้ะ น่ะยังไงเลย ออกไข่ละโงกจ้ะ
ออกไข่บน
ละโงกก็ส่งสีอยากออกอยู่เนาะ เห็นไข่มาเรื่อยๆอยู่ค่ะ เริ่มพอแล้วจ้ะ
นะ ออกคือคากรถมามื้อนี้
เป็นละโงกขาว แดดก็เริ่มออกแล้วเนาะ
นั่น
มีหลุนต่อไปยาวๆจ้ะ
ได้กระตา โอ้มีแต่หญ้าครับเถอะ
จุ่มนึง
นะ มื่นไปจักรอบแล้วจุ่มหนึ่ง นั่นเด้อพี่น้องสันแห้งเด้อเนี่ยเบิ่งเทิงๆเด้อ
มีความลำบาก ยากครับ
นี่เนาะ โอ้ จุ่มงาม
ดอกละโงกเหลืองจ้ะ3 ดอก เปียกแล้วเนาะ ฝนเขาก็เศร้าจ้ะ
เห็ดที่เพิ่งแล้วบัดนี้
สวยเลย <laughs> พอเห็ดผึ้งไข่จ้ะ
ขาอวบๆเลย ใหญ่ๆ
สองดอกงามๆ
หวานฉ่ำมาแล้วนี่
เฮ้ยหมูเพิ่นโอ้ยเบิ่งแมงเนาะ ขนาดแมงยังตอมขนาดเลยค่ะ อันนั้นหน่อยอยู่ แกงหวานๆมีกลิ่นหอมเนาะค่ะแล้วก็เนื้อนิ่มจ้ะเห็ดผึ้งไข่ เป็นมูเลยค่ะ ขาอยู่ใส่เนาะค่ะ
ไข่
เนื้อแน่นๆเลย
สวยๆงามๆนะ
บ่ได้กินกำลังพอเนาะปีนี้เนาะ
แม่น
บ่ค่อยออกค่ะปีที่แล้วก็บ่ค่อยเห็น โอ้โห
โอ้
เสียงมา
<laughs> เสียงดังฟังชัดขนาด
<laughs> ปัว ตัดเอาเลยเนื้อพอนิ่มนิ่ม แกงไปกันนิ่มค่ะ ถ้าคนที่ชอบกินเห็ดผึ้งเนาะ มักขนาดได้แหละกินแซ่บกินหวานจ้ะ
นี่ของแสบมันมาแล้ว
อย่างอ่ะอู้
ผึ้งดำนะครับ
พอเห็ดผึ้งดำมา
ของแท้เลยนี่
นี่ สามจุ่มนี่บ่ อู้พุ่นพุ่นพุ่น โอ้ เป็นงูเลย
มึงเหยียบเด้อ
อุ้ยอุ้ย เก็บกันเลยค่ะ เห็ดผึ้งดำเด้อจ้ะ เห็ดผึ้งดำนี่กินแซ่บ เท่ากับเห็ดผึ้งเขาแล้วเนาะค่ะคุณนะ มีรสชาติหวานเนื้อนิ่มจ้ะมันจะบกรุบกรอบเหมือนเห็ดผึ้งเขาแต่ว่าโอ้ ก็จะกรุบกรุบอะ หวานอร่อย งูเลย10ขึ้นค่ะ อ๋อถ้าท่านที่เคยกินเนาะ ก็สิหูว่ามันมีรสชาติ แซ่บจ้ะ
เคยกินก็จะติดใจ
เฮาตะกี้เฮาก็บ่กินแน่เนาะ
เนี่ยว่าแต่เห็นดีอ่ะ
<laughs> ไปเก็บเห็ดอยู่ทางสุรินทร์ค่ะคนพาเก็บ เปิดใจลองแกงมึงค่ะโอ้แซ่บโอ้ ไปจุ่มเลย ถ้าจะโดนย้ำแล้วเนี่ย ทั้งๆกันนี่ แซ่บเนาะ สวยๆเลยจ้ะ ผึ้งดำมาอุ้ยปีท่านยังมดอยู่บ่เลย
เก็บเหยียบ
เก็บเหยียบ ถ้าเต็มหมดแล้ว
ดูนะครับ อู้หนามเลยนี่ อันตรายแต่ตัวนี้แหละแข็งหัวแม่น้ำเลย
ดอกแน่นๆนะคะ นึบๆเลย โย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  เงิน
ชิดแห้งบ่ได้เลยมือ
ก็อย่าง
บาดเจ้าไว้เลยเนี่ย
บาดเนี่ย สี่ดอกค่ะ ผึ้งดำเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆแกงนัวๆเลย ยังบ่หมดเด้อจ้ะเหลืออีกจุ่มนึง3 ดอก หมูใหญ่เติบ ถ้าเป็นเจ้าคนละ เนื้อนิ่ม ตัดขาไปนี่
จุดยอด
สัมผัสได้เลยค่ะ ท้องมันจะออก ขาวๆเนาะขาออกเขียวๆค่ะ หน้าดำ เห็ดผึ้งดำเด้อจ้ะ หมู่หนึ่งค่ะแกงอิ่มเลยหมู่นี่
มาแล้ว
เนี่ย
แดงยักษ์
ดอกเดียว
ต้องปั้วรถ
สวยค่ะ โอ้ยเมื่อยค่ะ ไป ออกจากป่ากันค่ะ มานี่สุดๆเลย จากมา
ไป กลับเมียบ้าน เมียซองมาเด้อขวัญเอ้ย มาเมีย ขวัญเจ้าบริยใส่ให้เมียซองเมียบ้าน มาเด้อ
ชมผลงานกันเนาะวันนี้
เอาวะ
มันอยู่ดอกจ้ะพอได้กินได้แกงอยู่เนาะ เป็นเห็ดผึ้งดำค่ะ เห็ดผึ้งดำเห็ด ละโงกเนาะเห็ดกอแดงค่ะ มีหลายสายพันธุ์ค่ะอยู่นี่ เห็ดขาวก็ได้
บอกว่าถูก
<laughs>
ไม่แห้ง
ไม่ไรอะไรเนาะ จะได้ทัชเช่าทัชใช่ค่ะฝากพี่ฝากน้องก็เลยก็แชร์ค่ะให้สารเน้นน้ำใจสารพะลุยลูกตุกไม้เนาะค่ะวันนี้กะมัน เติบอยู่แต่นักหนัก ประมาณ3 โลได้อยู่เนาะว่าตาหน่วยใหญ่ค่ะมื้อนี้จะได้ถ้าชอบถ้าใช่ค่ะฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามให้น้ำค่ะ พอกันคลิปหน้าเนาะมาแล้วเนาะ
แม่น
ช่วงนี้เป็นไล่ตอนะคะระวังเห็ดหยุบ รอชุดใหม่ค่ะรอแดดค่ะจะได้ค่ะอย่าลืมกดติดตามเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเฮาค่ะจะได้ก็พอกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้สันนิบาโรอิสานพะลุยลูกไม้ขอลาพี่และน้องไปก่อนละจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไป ออกเดินทางได้